เพนจะไปไหนเนี่ย
ไม่รอกันเลย
ก็เราจะไปร่วมกิจกรรมงานวันสุนทรภู่ไง ไปละ
เฮ้ยรอด้วย
รู้ไหมวันที่ 26 มิถุนายนของทุกปีเป็นวันสุนทรภู่
ใช่ใช่เราลืมไปเลย
เพนช่วยเล่าประวัติให้เราฟังหน่อยสิ
ก็สุนทรภู่เขาเป็นกวีของไทย ที่แต่งเรื่องพระอภัยมณี และอีกหลายบทกลอนสุดคลาสสิก
ใช่ใช่เราชอบม้านิลมังกรมาก
เล่าต่อเลยเล่าต่อเลยเราอยากฟัง
สุนทรภู่เกิดเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2329 ที่กรุงเทพมหานคร ในสมัยรัชกาลที่ 1 แล้วท่านก็เป็นกวีประจำราชสำนักที่มีฝีมือการแต่งกลอนที่ไพเราะและก็เข้าใจง่าย โอเคเราไปแล้ว
เดี๋ยวก่อนเราอยากท่องบทอาขยานที่สุนทรภู่แต่งอ่ะ
บาดเดียวดังงาเงงวังเวงแวว สะดุ้งแล้วเลี้ยวแลชะแงหา
บทกลอนเนี้ยเราชอบมาก
ยังไม่หมดนะผลงานเด่นของท่านยังมีอีก เช่นพระอภัยมณี นิราศภูเขาทอง และสุภาษิตสอนหญิง แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน บทกลอนของท่านก็ยังคงอยู่ในใจของคนไทย
โอ้โห พอเพนเล่าแบบนี้ทำให้เราสองคนรำลึกถึงท่านสุนทรภู่
ๆ จริงด้วย
แต่วันสุนทรภู่ไม่ใช่แค่วันรำลึกถึงกวีคนสำคัญนะ แต่ยังเป็นโอกาสให้เราหันมาอ่านกลอนไทย และก็ภูมิใจกับภาษาไทยของเราไง แล้วทุกคนชอบบทกลอนบทไหนของสุนทรภู่คอมเมนต์มาบอกพวกเราด้วย รักบทกลอนรักภาษาไทย เย้